มันเป็นคู่แข่งตลอดกาลกับ Honda Jazz ในโหมด B Section หรือรถที่มีเครื่องยนต์ 1.5 ก่อนจะผันตัวมาเป็นรถ Eco Car ก่อนที่จะได้รับรางวัลยอดขายอันดับหนึ่งในปี 2019 โดยมีส่วนแบ่งการตลาดถึง 30%มันคือ TOYOTA YARIS รถที่อยู่ข้างหลังผมคันนี้ก็คือ TOYOTA YARIS ตัว 1.2 Entry ปี 2019 นะครับ เรามาดูในส่วนของทางด้านหน้าก่อนเลย
ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector กระจังหน้าทรงสปอร์ตแถมสเกิร์ตแต่งรอบคัน
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทางด้านข้างกันต่อเลย ทางร้านลงแม็กให้นะครับ
แม็กแต่งของ Inferno RS
เราไปดูในส่วนของทางด้านในกันต่อเลย และนี่คือภายในโดยรวมของเจ้าตัว Yaris นะครับ
รถมีระยะทางการวิ่งอยู่ที่ 34,000 โล มันมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกปรับไฟฟ้าอัตโนมัติ เบาะผ้าทรงสปอร์ต มันยังมาพร้อมกับวิทยุที่รองรับ FM AM MP3 แอร์ปรับอัตโนมัติแบบมือหมุน ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ และนี่คือภาพรวมภายในตัวรถ
เราไปดูในส่วนของทางห้องเครื่องกันต่อเลย และนี่คือโดยรวมภายในห้องเครื่องของเจ้าตัว Yaris นะครับ
มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Dual VVT-iE เครื่องยนต์ขนาด 1,197 ซีซี มันสามารถรีดแรงม้าให้ถึง 92 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที มันยังมาพร้อมกับระบบ ABS ระบบป้องกันล้อล็อก และระบบเสริมแรงเบรก และนี่คือรายละเอียดของราคา